ดูอะไรคะ ดูอะไร
ไม้
ดอกไม้เหรอ ไม่เอา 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 ดอกไม้มันตายแล้ว
ไม้
รถมา รถมา รถมา
ไม้
จับมือพ่อไว้ ไป อ่ะ ไป
เฮ้ย
กลับ กลับเร็ว ยายมาแล้ว ยายตามแล้ว เดี๋ยวยายตามแล้ว เห็นเปล่า ยายมาแล้ว ยายมาแล้ว ยายไป ยายมาแล้ว เร็ว เร็ว กลับเลย เห็นไหม เห็นไหม ยายมาแล้ว เห็นไหม
น้องเอาเปล่ากล้วย
ยายเอากล้วยมาให้เหรอ
เอาซื้อกล้วยมาให้ เดินถนนต้องจับมือนะ รถมาต้องให้พ่อจับมือนะ ไม่จับไม่ได้ก้าเด็ก หันซ้ายหันขวา
ปาไปดูว่าวกัน ไปกินที่บ้านไปเร็ว
อ้าว ให้พ่อปอก รถมาแล้ว
ขอบคุณค่าด้วย
ไปพ่อจับมือ
มา มาจับมือพ่อ รถมาแล้ว
รถมาหนาแล้วนะ
พ่อปอกให้ อ๋อ ปอกเองเหรอ มาพ่อปอกให้ โอ้ย ปอกเองเลย มาพ่อช่วย โอ้ ทิ้งเลย แม่ เก่งจริงๆ ลุ้นมากเลย พ่อกลัวตัวกล้วยตก พอแล้ว พอแล้ว ไม่ต้องไปปัดหรอกลูก ไป กิน
พ่อ พ่อ
อ่ะ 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 กินได้เลย
ไปกินบ้านเนาะ
ค่ะ ไปกินที่บ้าน
บ้าน
กินกิน ทวด ทวด บายบายเก่งมาก จ้าจุ๊บปาก วันนี้ปากเป็นแผลนะคะ คุณพ่อ อุ้มนั่งจักรยานจะพาไปปั่นจักรยาน แต่ว่าคุณพ่อไปเอาก้านกล้วยของพี่เซียร่าลงจากจักรยานน่ะ จักรยานเลยเอ็นล้มเลยพ่อดูน้อง CELINE ไม่ดี ขอโทษนะคะ CELINE เจ็บปากไหมลูก โอเค CELINE เลยเจ็บปากเลยเนาะพ่อขอโทษนะคะ CELINE จ๋า เฮ้ยพี่ก็ปิดจากปั่นจักรยานมาเหรอ พี่เขามาแล้วโอ้ยจักรยานคันใหม่ โอ้โอพี่เขาปั่นจักรยานคันใหม่ไปแล้ว โอ้ยเด็กๆตรงนู้นเต็มเลย
เวลามีน้องก็ปั่นให้มันเบาได้เบรกได้ไม่จะต้องปั่นเร็ว ไปดูพี่เจริญไป
ค่อยๆแกะกินเหรอ โอ้ยมากันใหญ่เลยเด็กๆอ่ะ
ทำล้อตรงๆเนี่ยขี่มาตรงกลางเนี่ยอย่าตะแคงข้างเนี่ย เก๊กล้อให้มันตรงจะแหละล้อออกแต่ที พี่เจริญ พี่เจริญแค่ไป
ไปศาลาไม่ไป
ศาลาไม่ไปแล้วลูกศาลาก็ไม่มีคนแล้วลูก
เขากลับหมดแล้วลูก
กลับกันหมดแล้วเกี้ยรถมาน้องเจ๊ริมริมพ่อริมริม รถชนไหมรถชน
อ้อยมากันใหญ่เลยเด็ก
รถชนไหม น้ำจับเป้ให้หน่อย หลบรถหลบรถลูกหลบรถลูก
เอาเข้าป่าเอาเข้าป่า
ๆโอ้ยไปปั่นอะไรตรงนั้นน่ะ
เบรกไม่อยู่อ่ะ รถมา
โอ้ย
โอ้
เบรกก็มีแทนที่จะกำเบรก
เออ เอ๊ะ
เอารถจะชนเอานะ
รถ
เปิ้ลจับเปิ้ล
เป็นรถชนขีดแต่
เอ๊ะ แล้วปู่วางไปไหนอะปู่วางไปไหนบายบายก่อนบายบายปู่วางเนี่ย แต่ลาเขาไม่ไปกันแล้วลูก
สาราทำบุญเสร็จแล้วครับ
เออเขาไปวันนี้ก็ไปสาร่ามาแต่ไปแต่สาร่าวันนี้
ดีใจมีก่อทรายไง ใช่ไหม
ไม่ไปแล้วลูก
ไม่มีใครอยู่แล้ว
เปิ้ลมันนี่รองเท้าก็ไม่ใส่ดูรถมาแล้วนะลูก
เจ็บคางเลยถลอกเลย
เก๊ก ให้มันตรงแบบนี้ไม่ต้องให้ล้อ
ไม่ไปแล้วสาราไม่มีคนแล้วลูก เขากลับบ้านกันหมดแล้วครับไม่มีคนอยู่แล้ว
เอียงอยู่อย่าเอียงเลย เก๊กตัวเองเลยไปเก๊กไอ้นั่นทำไม
อ่ะกินกินกิน CELINE กินกล้วย
นี่กินอะไรลูก
มันต้องเอาล้อออกมันถึงจะปั่น
ไม่ไปมานี่ แอร์มาแล้วคุณย่าไม่ไปหรอกนะ
เด็กๆวิ่งไปไหนกันนะ
คุณย่าครับคุณย่าไม่ไปหรอกนะมาทางนี้เลย ศาลาไม่มีคนแล้วลูก
อย่าปั่นเดี๋ยวชนน้อง
ไม่มีคนแล้วครับ
ไม่เข็นไม่เข็นเดี๋ยวล้ม
ศาลานู้นไงไม่มีคนแล้วไง
ปันปันกินข้าวไปกี่จานแล้วเนี่ย
ตัวตันผิง
ปันปันกินข้าวไปกี่จานแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เดี๋ยวกินข้าวยัง
ยังเดี๋ยวชนน้อง
คนน้องลูก
โอ้โห
อย่าเข็นนี่
ย
โอเคเดี๋ยวไป
เมียวเมียวเมียวไปดิกลับบ้านดิ
มาลูก
โอ
ป้ากลับบ้านกันเถ้อะป้า
จำม่ำจังเลย
วันมา
น้องจะลินไปป่ะลูกไปกับยายไหม
อ้อน
อ้าวแหกโค้งเลย
ลุกเร็ววิ่งเร็ว
ไปกับยายไหม ไปกับยายไหมไม่ไป
<laughs>
ไปดู
ปาซีไปดูว่าวกันนึงก็ ไปเขาไปกันหมดแล้ว CELINE คะ ไป บายบายเหรอโอเค จ้า